พาแมวไปหาหมอค่ะ แต่ ในนี้ไม่มีแมว ส่วนแมวที่จะพาไปหาหมออยู่นี่ค่ะ ทั้งที่ขาเจ็บแต่ดื้อมาก บอกให้มานั่งข้างในก็ไม่นั่ง กระโดดมาเบาะหลัง ข่วนเบาะ ดื้อ ดื้อมากเลยชาลี ได้ยินไหม
วันนี้ที่เราพาน้องชาลีมาหาหมอ น้องไม่ได้โดนงูกัดอย่างเดียวนะคะ คือน้องจะเป็นโรคเชื้อราแมวกินเนื้อด้วย ซึ่งโรคประเภทนี้ค่ะ จะทำให้ขนตามจุดต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ มันเริ่มร่วง สังเกตจากใบหูน้องนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูว่า จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งก็คือตรงจมูกค่ะ ถ้าน้องแมวตัวไหนที่จมูกโด่งแปลกๆ เป็นก้อนๆอย่างเงี้ยค่ะ ตามน้องชาลีในรูปในคลิปเลย ก็คือให้สังเกตหรือว่าเดาอาการได้ว่าเขาน่าจะเป็นเชื้อรา ซึ่งตรงนี้ค่ะ มันจะทำให้เชื้อราเวลาน้องแมวอยู่กับเรามันสามารถติดมาหาเราได้ ซึ่งค่อนข้างอันตรายมากๆ ส่วนแผลน้องก็จะหายช้าลงด้วย เพราะมันเป็นเชื้อราเนาะ
ค่ะ พาอ้วนไปหาหมอค่ะ แต่ว่า ตอนนี้โดนอ้วนโกรธไปแล้ว อ้วนไม่สนใจ แล้วก็อ้วนก็นั่งนิ่งด้วย เดี๋ยวไปดูอ้วนกัน อ้วน อ้วนโผล่หน้ามาหน่อยสิ อ้วน อ้วนไม่สนใจเห็นไหม
เดี๋ยววันนี้จะพามาทำความรู้จักกับโรคเชื้อราแมวกินเนื้อกันนะคะ จริงๆโรคเชื้อราแมว ชนิดที่เราพบบ่อยที่สุดเลยก็จะเป็นเชื้อราชนิด Microsporum Canis ตัวนี้ค่ะ เชื้อราเขาจะอาศัยอยู่ตามผิวหนังของสัตว์ ซึ่งสามารถติดต่อจากแมวสู่แมว แล้วก็แมวสู่คนได้ จากการสัมผัสได้โดยตรง ซึ่งปกติแมวอะค่ะ การที่เราไปเล่นไปอุ้มเขาอะไรเงี้ย เขาสามารถที่จะแพร่เชื้อให้เราได้ ส่วนเชื้อราแมวเราจะสังเกตได้ยังไงว่าแมวเราน่าจะเป็นโรคนี้ นั่นก็คือให้สังเกตจากผิวหนังของแมวนะคะ ว่ามีลักษณะที่เป็นแดง แห้ง แล้วก็มีอาการลอกของผิวหนังหรือเปล่า หรือไม่ก็ขนร่วงเป็นหย่อมๆ เพราะถ้าแมวอะค่ะ เราจะสังเกตได้ง่ายเลยว่าขนแมวจะมีการร่วงเป็นบางจุด เชื้อราแมวมีอาการยังไงบ้าง ปกติที่เห็นชัดๆเลยก็จะมีผื่นแดงตามผิวหนัง อาจจะเป็นขุยรอบๆ หรือว่าอาจจะ เป็นวงขยายที่เล็กๆใหญ่ๆ แมวมีอาการคันผิดปกติ แมวจะมีการเกาแผล แล้วก็สามารถที่จะลามไปยังบริเวณอื่นได้ด้วย ผู้ที่มีความเสี่ยงในการติดเชื้อราแมว ส่วนใหญ่ก็คือเด็กๆเลยค่ะ หรือว่าทาสแมว คนรักแมวแบบเรา อันนี้ก็เสี่ยงมากๆ เพราะว่าเรามีการสัมผัส มีการไปกอดไปหอมไปจับเขาอยู่ หรือแม้แต่ตัวแม่ของหนึ่งเอง เวลาป้อนยาน้องชาลีอย่างเงี้ยค่ะ ยังต้องใส่ถุงมือ หรือถ้าไม่ใส่ถุงมือก็ต้องล้างมือด้วยสบู่ ยาฆ่าเชื้อฉีดสเปรย์ก็คือครบเลย จะต้องป้องกันตัวเองนิดนึง จริงๆตอนไปหาคุณหมอ คุณหมอแนะนำนะคะว่าในต่างประเทศอ่ะ เขาจะการุณยฆาต ก็คือไม่ให้น้องแมวอยู่ต่อเลย เพราะว่ามันเป็นเชื้อราที่ค่อนข้างรุนแรง แต่ว่าคุณหมอท่านนี้ค่ะ ก็แนะนำว่า ถ้างั้นก็คือให้รักษาโดยการให้น้องกินยา ทายา ซึ่งการรักษาน้องจะต้องกินยาต้องทายาค่ะ แต่ว่าของหนึ่งหมอให้กินแค่ยาเป็นชุดละ3สัปดาห์ ซึ่งยานี้ค่ะ จะต้องทานต่อเนื่องประมาณ 6 เดือนขึ้นไป และจริงๆหมอก็ไม่ได้บอกนะคะว่าจะหายขาดไหม แต่ก็คือต้องรักษาเขาไปเรื่อยๆ แล้วก็ตัว น้องแมวเองอะค่ะ เราก็จะต้องให้เขากินยา ดูแลเรื่องตับด้วย ถ้าเขากินยาในระยะเดือนที่2หรือ3แล้ว เพราะว่ายาที่รักษาเชื้อรานี้ค่อนข้างจะรุนแรง ดังนั้นใครรักแมวรักหมารักสัตว์ของตัวเองก็คือต้องสังเกตอาการดีๆนะคะ ด้วยความเป็นห่วง